ตีแป๊บเดียวนะคะ เราจะปั้น กลมๆ สวัสดีค่ะ พบกับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen วันนี้นะคะจะพามาทำเมนูคุกกี้นูเทลล่าช็อกโกแลตนะคะ หรือว่า swirl cookies นะคะ เป็นรูปแบบแบบนี้เนาะ เป็นคุกกี้ที่แบบว่าเป็นวงวงกลมๆแบบนี้นะคะ วิธีการทำนะคะก็ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยเพราะว่าไม่มีชื่อภาษาไทย แต่เราก็ นำสูตรนะคะ ลองมาให้หัดทำกัน ตามไปดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ส่วนผสมนะคะของส่วนที่หนึ่งนะคะ ก็มีแป้งอเนกประสงค์ค่ะ เกลือ กลิ่นวานิลา ไข่ไก่ เนยจืด น้ำตาลไอซิ่ง ไข่นี้เราตีแล้วเราก็ชั่งนะคะ ทั้งหมดจะมีทั้งหมดสามส่วน สามสีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำสองสีเนาะ ทำเป็นแบบว่าแค่สองส่วนก็พอ แล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยเอามาขึ้นรูปนะคะ เราไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราใส่เนยลงในชามผสมเลยค่ะ ตีเนยให้แตกตัวนิดนึงนะคะ ให้นิ่มค่ะ อันนี้มันจะเป็นเนยที่เราทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องสักพักหนึ่งแล้วนะคะ มันก็จะมีเหลวๆนิดนึง นี้เราไม่ต้องใช้เครื่องตีฟูก็ได้นะคะ เราทำไม่เยอะมาก หรือใครจะใช้เครื่องก็ได้ตามสะดวกค่ะ พอเริ่มนิ่มดีนะคะ ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปค่ะ พอเริ่มเข้ากันดีนะคะ เติมไข่ไก่ค่ะ เกลือนะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ต่อไปเราร่อนแป้งค่ะ คนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาใช้พายนะคะ นวดนวดให้เข้ากันค่ะ นวดเสร็จนะคะ เราก็แรปตัวคุกกี้นะคะนำไปแช่ ช่องตู้เย็นธรรมดานะคะ สักครู่หนึ่งค่ะส่วนผสมนะคะของส่วนที่สองนะคะ ก็จะคล้ายกับส่วนที่หนึ่งเลยเนาะแต่ว่าปริมาณนะคะไม่เท่ากันนะคะ ดูรายละเอียดแล้วก็ปริมาณนะคะ แล้วก็จะมีเพิ่มโกโก้ไปนะคะ แล้วมีกลิ่นวานิลาค่ะ เนยจืดค่ะ เกลือ แป้งอเนกประสงค์นะคะ น้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ ขั้นตอนวิธีการทำนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ส่วนผสมอันนี้เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องตีนะคะ เราจะ ร่อนแป้งนะคะ แล้วก็ผงโกโก้ไว้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ตีเนยเลยค่ะ ต่อไปใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไป ส่วนผสมน้อยเราคลุกหน่อยนะคะ ตีให้เข้ากันอีกทีค่ะ ต่อไปเราเติมไข่ไก่ลงไปนะคะ กลิ่นวานิลาค่ะ พอเริ่มเข้ากันดีนะคะ เราจะใส่ส่วนผสมนะคะของแป้งแล้วก็ผงโกโก้ที่เราร่อนไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราช่วยคลุกนิดนึง เสร็จแล้วเราก็ตีให้เข้ากันอีกทีนะคะ ค่ะ ตีแป๊บเดียวนะคะ แช่ตู้เย็นค่ะ ส่วนผสมที่สามนะคะ ก็มีน้ำตาลไอซิ่งค่ะ nutella แป้งอเนกประสงค์ค่ะ ไข่ไก่นะคะ แล้วก็เนยจืดค่ะ ใส่เนยลงไปค่ะ วิธีการผสมเนาะก็คล้ายเดิมเลย ตีให้เนยอ่อนตัวค่ะ น้ำตาลไอซิ่งค่ะ เราจะใส่ไข่ลงไปนะคะ แล้วก็ nutella ค่ะ เดี๋ยวเราเอาเอามาร่อนแป้งใส่ก่อนนะคะ เราก็คลุกให้เข้ากันค่ะ ตีต่ออีกนิดค่ะ มีสี nutella นะคะ มันจะอ่อนกับสีช็อกโกแลตหน่อยนึงเนาะ ก็มีสามสี แบบนี้นะคะ เราเอาอันนี้ไปแช่ตู้เย็นนะคะ อันนี้เริ่มแข็งนิดนึงแล้วเนาะ อันนี้ก็ไปแช่แข็ง เอ้ย แช่เย็นเพิ่มนะคะ เพื่อให้เซ็ตตัวค่ะ ก่อนที่เราจะนำมาขึ้นรูปนะคะ แล้วเราก็ตัดนะคะ แล้วเราจะปั้นเป็นแบบกลมๆนะคะ ให้ขนาดกะกะเอาค่ะ ไม่ต้องเป๊ะๆว่าเอาก้อนขนาดไหนเท่าไหร่นะ แต่ว่าให้เอาใกล้เคียงกัน ทำเหมือนกันนะคะ ทุกสีเลยค่ะ ปั้นกลมอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปปั้นต่อก่อนนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราทำสีต่อไปค่ะ อันนี้เราจะนำไปแช่ตู้เย็นก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะละลายค่ะ เดี๋ยวเรามาขึ้นรูปกันได้เลยค่ะ การขึ้นรูปนะคะ เราจะเรียง ไล่สีนะคะ อันนี้มีสามสีใช่ไหมคะ สีเหลือง สีน้ำตาล สีน้ำตาลเข้ม ต่อไปก็เป็นสีเหลือง สีน้ำตาล สีน้ำตาลเข้ม จับรวมกันแบบนี้นะคะ พอรวมกันแบบนี้แล้วนะคะ เราจะปั้นกลมๆ ไม่ได้กลมมากนะคะ เพียงแต่ว่า เพื่อจะให้มันเป็นเซอร์ไวค่ะ เป็นแบบรูปหมุนๆเนาะ ค่ะ แบบนี้ค่ะ อันนี้เริ่มบิดหน่อยๆแล้วเนาะ เราก็ทำต่อเลยค่ะ เห็นไหมคะ นิดเดียวค่ะ หมุนนิดเดียว อ่า อันนี้ แค่นี้ก็พอ นี่เดี๋ยวเราวางไว้ในถาดเลย แล้วเราก็ทำต่อไปค่ะ เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวเราตั้งไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ เวลา อบเดี๋ยวเราจะ บีบให้มัน แบนๆอีกนิดนึงแค่นั้นเอง ถ้าใครจะทำสองสีนะคะ สลับสองสีไปเลย เช่น สีเหลือง สมมติจะเอา สีน้ำตาลเข้มนะคะ เราสลับเป็น เหลืองอย่างนี้เลยนะ สลับไปสลับมาให้ครบหกลูกอย่างนี้ค่ะ อ่า แต่นี้เราจะทำเป็นไม่ได้ทำแบบ two tone เราจะทำเป็นแบบ three tone นะคะ three tone แล้วก็ใช้ เรียงไล่สี จากอ่อนแล้วไปเข้ม แบบนี้นะคะ อันนี้สุดท้าย ไล่สีแบบนี้เลยค่ะ ไปทำให้ดู อีกหนึ่งรอบนะคะ รอ จับให้มันรวมกันแบบนี้นะคะ อันนี้มันอาจจะใหญ่เล็กไม่เท่ากัน แต่พยายามถ้าเกิดใคร ให้เท่ากันได้นะคะ จะออกมาสวยเลยเนาะ นี่ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นรวมกันธรรมดาแบบนี้นะ เราก็หมุนเลยค่ะ เบาๆ เห็นไหมคะ เบาๆแป๊บเดียว ค่ะ เป็นรูปแบบนี้เลย สวยงาม ด้านหลัง มันก็จะเป็นอย่างนี้ หมุนๆเซอร์ไวเหมือนกันเนาะ ด้านไหนสวย เอาด้านนั้นไว้บนนะคะ ค่ะ แบบนี้ค่ะ เราจะทำให้ วนหมุนมากหมุนน้อยเราก็ ทำ หมุนเพิ่มนะคะ เนี่ยค่ะ น่ารักดี เดี๋ยวขอเวลานะคะ ไปทำทั้งหมดเลยค่ะ พอปั้นเสร็จแล้วนะคะ เรากดลงเล็กน้อยค่ะ ให้แบนๆนะคะ เล็กน้อยนะคะ ค่ะเรียบร้อยค่ะ นำคุกกี้ เข้าเตาอบเลยค่ะ อบใช้ไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะคะ ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ นาทีค่ะ จน คุกกี้สีเหลืองสวยนะคะ แล้วก็กรอบค่ะ เสร็จแล้วก็ผึ่งไว้บนตะแกรงนะคะ ให้ เขาคลายความร้อนนะคะ พักไว้เอาไว้ให้เย็นเลยค่ะ สวยดีค่ะ เราจะปรับเป็นรสชาติอื่นก็ได้เนาะ เรามาชิมกันดีกว่าค่ะ มันจะมีสามรสชาติ อืม หอมค่ะ มีรส เนย nutella นะคะ สีน้ำตาล ส่วนสีน้ำตาลเข้มจะเป็นช็อกโกแลต ยังไงแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen สวัสดีค่ะ